คุณแม่ตั้งครรภ์ถามว่าถ้าคุณพ่อเป็นพาหะโรคธาลัสซีเมียและคุณแม่ก็เป็นพาหะโรคธาลัสซีเมียเมื่อทั้งสองคนเป็นพาหะแล้วมาเจอกันแล้วตั้งท้องเกิดขึ้นเนี่ยโอกาสที่ทารกในครรภ์จะเป็นโรคธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงมากน้อยแค่ไหนขอตอบตรงนี้เลยนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นพาหะโรคเลือดจางธาลัสซีเมียโอกาสที่ทารกในครรภ์จะเป็นโรคธาลัสซีเมียชนิดรุนแรง 25% ค่ะอีก 25% ก็คือลูกอาจจะไม่เป็นพาหะเลยนะคะหรืออีก 50% ลูกจะเป็นพาหะเหมือนคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นเมื่อคุณแม่ ตั้งครรภ์ต้องพาสามีมาตรวจเลือดฝากครรภ์เข้าคู่กันเพื่อที่เราจะรู้ว่าลูกในท้องมีโอกาสเป็นโรคเลือดจางธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงไหมเพราะถ้าหากเป็นโรคธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงหรือใน 25% ที่เป็นนั้นคุณหมอจะแนะนำให้คุณแม่สิ้นสุดการตั้งครรภ์นะคะนี่คือเป็นสิ่งที่คุณหมอแนะนำจะสิ้นสุดหรือไม่สิ้นสุดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณแม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่อีกทีและที่สำคัญที่สุดนะคะโรคธาลัสซีเมียไม่สามารถป้องกันได้บางคนคิดว่าตั้งครรภ์ไปแล้วกินยารักษากินอาหารบำรุงกินตัวนั้นตัวนี้บำรุงสามารถป้องกันได้ไหมไม่สามารถป้องกันได้นะคะเพราะธาลัสซีเมียเป็นโรค